ขอเจริญพรคณะครูอาจารย์ลูกๆนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ในช่วงที่ผ่านมาทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมหลายอย่าง จึงเป็นเหตุให้บรรดาพวกเราทั้งหลาย ที่เคยเข้ามาร่วมในกิจกรรม ในหลักธรรมที่เราจะมาทำความรู้ทำความศึกษาให้เข้าใจใน คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งก็เป็นหลักในการปฏิบัติ เพื่อให้พวกเราทั้งหลายได้เข้าใจว่านำ ข้อธรรมเหล่านี้ เราจะมาปฏิบัติต่อกายวาจาจิตใจของเราได้อย่างไร เบื้องแรกเราก็เรียกว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ อย่างวันนี้คณะครูอาจารย์ลูกๆนักเรียนส่วนหนึ่งของโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ก็ได้นำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับศาสนพิธี เราเรียกว่าพิธีกรรมทางศาสนา ก็เลยได้ ให้โอกาสแก่หลวงพ่อหรืออาตมา ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนี้ นำข้อคิดในหลักธรรม มาเพื่อให้คณะครูอาจารย์ลูกนักเรียนทั้งหลายผู้กำลังศึกษา จะได้นำมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับข้อปฏิบัติ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันธรรมสวนะวันพระ ในส่วนหนึ่งของคณะครูและลูกๆนักเรียนได้เข้ามาร่วมกิจกรรม ก็ได้นำประเพณี ปฏิบัติที่เราสืบทอดกันมาอันเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ เราก็เรียกว่ามีศาสนพิธีเกิดขึ้น ได้นำเข้ามาสู่โรงเรียนของเราด้วย เบื้องแรก พวกเราทั้งหลายก็มีการไหว้พระ สมาทานศีล แล้วก็ได้ฟังธรรม การที่เราได้ไหว้พระนั้นหมายถึงว่า เราจะต้องรู้จักที่มาที่ไป ของข้อปฏิบัติว่าการแสดงออกถึงกายของเราด้วยความเคารพ ว่าเราต้องการที่จะฟัง ต้องการที่จะปฏิบัติ ใน ข้อธรรมะ เราจึงน้อมกายของเราเข้าไปเพื่อความเคารพ การน้อมกายของเราเข้าไปทำความเคารพนี่แหละเราเรียกว่าเราก็ไปนั่งในที่สมควร เมื่อเราแสดงการเคารพด้วยการกราบการไหว้ ในการกราบการไหว้แสดงความเคารพถึงใคร ก็เคารพถึงพระพุทธเจ้า แล้วก็คำบอกคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระธรรม แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติตามก็คือพระสงฆ์ พระสงฆ์หมายถึงว่าผู้ที่ สืบทอดเจตนารมณ์ หรือเราเรียกว่าพุทธบริษัททั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา อันนี้แหละ เราทั้งหลายก็เรียกว่าเป็นพระสงฆ์ เมื่อเราแสดงออกถึงกายของเราด้วยความเคารพด้วยการกราบ เรียกว่ากราบครั้งที่หนึ่งและลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นที่พวกเราให้ความเคารพหรือได้ยินได้ฟังมาว่าท่านเป็นผู้มีปัญญามาก เมื่อท่านมีปัญญามากนั่นแหละก็เป็นพระคุณอีกอันหนึ่ง ซึ่งพวกเราได้เกิดมาภายหลังได้ยินได้ฟัง แล้วก็ถือว่าเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำความรู้มาสู่ใจของเรา เรียกว่าสว่างด้วยปัญญา อันที่สองก็คือพระบริสุทธิ์ที่คุณหมายถึงว่าเราเคารพในคุณของพระพุทธเจ้าเรียกว่าบริสุทธิ์ที่คุณ คือคุณที่พระองค์นั้นได้ใช้ปัญญาที่พระองค์ ได้ปฏิบัติ แล้วทำให้จิตใจของพระองค์นั้นหมดจดจากความโลภความโกรธความหลงเรียกว่าอาสวะหรือความไม่รู้ คือความไม่รู้แจ้งไม่รู้จริงในธรรมทั้งหลาย แต่พระองค์ก็ใช้ปัญญานั้นทำให้ชำระจิตของพระองค์ ได้มีความบริสุทธิ์ ไอ้ในที่สองนี้เราเรียกว่าเคารพในพระบริสุทธิ์ที่คุณ อันที่สามก็คือ พระมหากรุณาธิคุณหมายถึงว่าเมื่อพระองค์ได้ มีความบริสุทธิ์ใจแล้วด้วยปัญญาของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ได้อุตส่าห์พยายามในการที่จะนำพระธรรมที่เกิดขึ้นจากการตรัสรู้นั้น มาบอกมาแนะนำให้ชาวโลกทั้งหลายผู้ที่ได้ยินได้ฟัง สืบทอดกันมาจนถึงพวกเหล่านี้ เราเรียกว่าเป็นความพระมหากรุณาธิคุณมองเห็นประโยชน์ว่า ปรารถนาให้บุคคลทั้งหลายที่เกิดมาแล้วได้ยินได้ฟังแล้วได้นำข้อปฏิบัติมาแล้วเราจะมีความสุข ความสุขที่พวกเรามาอยู่ด้วยในสังคมโลกนี้ อย่างที่พวกเราทั้งหลายเรียกร้องกันเนี่ย คือความเป็นธรรมในสังคม ความเป็นธรรมในสังคมจะเกิดไม่ได้เลยถ้าหากว่าแต่ละคนไม่เข้าใจถึงตัวตนของตัวเอง การที่คนเราจะให้ความเคารพต่อตัวเองนั้นต้องรู้จักคำว่ารักตัวเอง เมื่อคนเรารักตัวเองแล้วก็รักตัวกลัวตายต้องการความสุขอันเกิดขึ้น แต่เมื่อคนเรามีจะเกิดความสุขที่เกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความรู้ ความเฉลียวฉลาด ในการที่เราจะรู้จักรักษาตน เพราะฉะนั้นคำว่าศีลนี่หมายถึงว่าเรารู้จักตนแล้วเราจะต้องรู้จักความเคารพในตน รู้จักหน้าที่ของตนรู้จักในการที่จะ รักษา คุณธรรมที่เรียกว่าตนนี้ ให้สูงขึ้นกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ผู้ยังไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่รู้จักรักษาตน พวกเราเมื่อได้ยินได้ฟังธรรมแล้วเราก็จะรู้จักคำว่าสิทธิและหน้าที่ของตน ทุกคนเกิดมาแล้วต้องการความสุข เมื่อเราต้องการความสุขแล้วเราก็รักษาตน อย่างพวกเราทั้งหลายที่ กำลังเกิดปัญหาในสังคมโลกอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือโรคระบาด โรคระบาดที่มันแพ้เนี่ย ด้วยอากาศด้วยการหายใจเข้าออก มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคมโลกของเราเกิดความ ไม่สบายกาย ความไม่สบายกายก็นำเหตุมาสู่ใจของเราด้วยทำให้จิตใจของเราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น สังคมโลกจึงมีการป้องกัน การป้องกันนั้นเกิดขึ้นจากภัยที่มันเกิดขึ้น จะด้วยบุคคลสร้างขึ้นหรือว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้มันมีอยู่เราก็ต้องมีการป้องกัน อันนี้ก็เพื่อดูแลตนเพื่อรักษาตนให้พ้นจากภัยอันนี้ ทางโรงเรียนห้วยแถลงของเราก็ประกาศอยู่ทุกเช้าทุกเช้าโดยเฉพาะ คณะครูอาจารย์และลูกๆนักเรียนทำหน้าที่ประกาศบอกให้เพื่อน นักเรียนด้วยกันคณะครูอาจารย์ ที่เข้ามาในสถาบันการศึกษาให้ ช่วยกัน ด้วยการคัดกรองต่างๆเมื่อเราเข้ามาสู่สถานที่ชุมชนหรือเรียกว่าอยู่ร่วมกัน เพื่อป้องกันภัยที่เกิดขึ้นจากกายอันนี้ เราจะมีการ ป้องกันตัวเองทุกคนก็รู้จักหน้าที่ตัวเองแล้ว ก็จึงเป็นเหตุให้ว่าเมื่อเรารู้จักหน้าที่ตัวเองแล้วก็ต้องป้องกันตน การป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่มาสู่ร่างกาย ก็เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าพวกเราทั้งหลายก็มาเข้าสู่ธรรมะคำบอกคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้เกิดความสุข เราจะต้องรู้จักคำว่าศีลธรรม วันนี้จริยธรรมและศีลธรรมของเรา เราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราไม่รู้จักดูแลตนรักษาตน แล้วก็จะเป็นเหตุให้ไปเบียดเบียนคนอื่น ถ้าเราเข้าใจในตนแล้วว่า ตนเรามีความต้องการเป็นอิสระต้องการความเสรี ต้องการความเท่าเทียมกันในสังคม เพราะฉะนั้นชีวิตจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านยกขึ้นมาว่าปาณาติปาตา เวรมณีที่พวกเราเรียกว่ารักษาศีลรักษาศีล เราต้องรู้จักรักษาตนของเราให้พ้นจากภัยตัวนี้ ภัยที่เกิดขึ้นจากจิตใจของเราที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ เกิดความคิดเห็นที่เกิดความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เมื่อเรามาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึง บอกเราสอนเราให้รู้จักสิทธิและหน้าที่ให้เคารพในชีวิตและทรัพย์สินของ ตนและบุคคลอื่น เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะรู้จักคำว่าสิทธิและหน้าที่ เราจะเห็นคุณค่าของชีวิตว่าชีวิตเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขเราต้องมีศีล แต่ศีลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้จักแล้วเราไม่รู้จักวิธีการในการรักษา วันนี้จึงขอฝากคณะครูอาจารย์ลูกๆนักเรียน ที่ได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมว่าการรักษาศีลเราจะไปรักษาที่ไหน ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเข้าใจเราก็จะนึกว่าไปรักษาที่วัด หรือไปรักษากับที่พระบอก การที่จริงแล้วศีลนั้นท่านให้รักษากายของเรานี้ รักษาวาจาของเรานี้ ถ้าเรารู้จักกายของเราเราก็จะไม่เอากายนี้ไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยการฆ่าด้วยการลัก ด้วยการประพฤติผิด เราจะไม่เอาวาจาของเราเนี่ยไปพูดในทางที่ ไม่ดีไม่งาม อันนี้คือรักษาวาจารักษากายรักษาวาจา เราเรียกว่ารักษาไม่ให้ไปล่วงสิทธิของบุคคลอื่น เห็นเขาเหมือนเราเห็นเราเหมือนเขาไม่ให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เกิดขึ้นมันก็เป็นศีลธรรม ถ้าทุกคนอยู่ร่วมกันมีศีลธรรมแล้ว สิ่งหนึ่งที่พวกเราวันนี้ที่เรามาทำกิจกรรมก็คือการให้กัน การแบ่งปันภายนอกเป็นการให้อย่างที่เรายินว่าให้ทานให้ทาน คือเราให้สิ่งของอย่างที่เรามาใส่บาตรก็ดีเอาของไปถวายพระหรือเอาของไปให้แจก แก่บุคคลอื่นผู้ได้รับ ความทุกข์ความยากอย่าง ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นน้ำท่วมบ้างอะไรบ้าง เราก็มีการไป แจกไปแบ่งกันเรียกว่าให้ทาน การแบ่งปันอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีจิตใจ ที่เข้าใจเขาเข้าใจเรา การให้การเสียสละอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่มีน้ำใจ เป็นผู้ที่มีการให้ธรรมะให้ข้อปฏิบัติ ให้ความสุข เพราะฉะนั้นการให้ทานก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะแบ่งปัน ให้พวกเราได้มีความสุขร่วมกัน อันนี้เป็นเรื่องของศีลที่เราจะแบ่งปันความสุขก็คือเราไม่เบียดเบียนใคร สัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลายเราก็ไม่เบียดเบียนเขาถือว่าเขาก็มีชีวิตเหมือนกับเราอันนี้เหมือนกัน ก็เป็นศีลธรรมทานศีล วันนี้ก็อยากจะขอฝากไปถึงจิตใจของเราด้วย จิตใจของเรานี้ต้องมีความรู้ในการที่จะรักษาความคิดของเรา ไอ้เรื่องความคิดนี่แหละความเห็นที่เกิดขึ้น ที่สังคมเราทุกวันนี้กำลังเดือดร้อนด้วยความเห็นต่างกันนี่แหละ มันจึงนำมาซึ่งความเดือดร้อนถ้าเราไม่รู้จักรักษาศีล ความคิดนะคิดได้ แต่เราต้องรู้จักในการที่จะนำออกมา อะไรที่มันไม่ดีไม่งามที่จะก่อให้เกิด ความไม่สบายเป็นต้นว่าการที่พูดคำหยาบหรือโกหกหลอกลวงกัน หรือบิดไปจากความเป็นจริง มันก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแก้ที่ใจของเราด้วย ความเห็นของเรานี่สำคัญมาก วันนี้ก็ขอฝากลูกๆทั้งหลายว่าคำนี้แหละที่พระท่านว่าให้ภาวนา ภาวนาก็คือทำใจของเราให้รู้จักเรียนรู้ความคิด ของเรา วันนี้อยากจะฝากเอาไว้ ให้คณะครูอาจารย์ลูกนักเรียนทั้งหลาย จงให้หมั่นภาวนา ให้หมั่นคิด ให้รู้จักตั้งคำถามให้กับใจตัวเอง ว่าคิดอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คิดอย่างนี้เป็นศีลเป็นธรรมหรือไม่ ให้เราถามในใจของเรา เอาคำตอบให้ใจของเรา ก่อนที่เราจะนำออกมาเหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านนำออกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้ด้วยความเป็นธรรม อะไรเป็นความถูกต้อง อะไรเป็นความไม่ถูกต้อง ถ้าเราออกมาจากความจริงและออกมาจากตรง มันก็เป็นความซื่อตรง ไม่บิดเบี้ยวไปจากสิ่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาศึกษาธรรมะวันนี้ ก็ขอให้นำธรรมะนี้เอามาตั้งไว้ในใจของเรา ในวาจาของเราในกายของเรา แต่เราจะตั้งไว้ได้ต้องฝึกสติ สติเป็นเรื่องของการที่พวกเราเรียกว่าทำสมาธิ ทำให้เรารู้จัก ตัวของเราเอง สตินั้นเราจะเรียนรู้ตั้งแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกคือกาย เข้าไปรู้ถึงจิตถึงใจของเรา เรียกว่าสติผู้รู้ รู้กายรู้จิตรู้อารมณ์ ตัวนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝาก ให้พวกเราทั้งหลายจงตั้งใจภาวนา ตั้งสติ กำหนดรู้ดูลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้ดูจิตใจของเราว่านึกว่าคิดอะไร กำหนดรู้อารมณ์ของเราว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ เราทำอะไรอยู่ ให้เรามีสติ ฝึกสติให้มาก ทำให้มาก ก็จะเป็นเหตุให้เราได้เข้าถึงธรรมะ ตามความเป็นจริง ด้วย ข้อปฏิบัติเหล่านี้คณะครูอาจารย์ลูกนักเรียนทั้งหลาย จงเป็นผู้งอกงามไพบูลย์ในธรรมะคำสั่งสอน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้วางหลักเอาไว้ ให้เป็นเหมือนแสงสว่างนำทางชีวิตของเรา ให้มีความสุขให้มีความเจริญกันทุกทั่วหน้า ตามกาลตามเวลา ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบสุขและโชคดี ตลอดกาลนานเทอญ
Pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight. My hoe got talent, right? Whole squad ran through that shit.